กิจกรรมตักบาตรเช้าเข้าโรงเรียนย้ำเตือนนโยบายติดตามโรงเรียนคุณสุข ณ โรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคมตำบลโนศิลาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ อันเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งโดยจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อนิเทศติดตามสร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือบ้านวัดโรงเรียนสร้างการรับรู้ความตระหนักและร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายวันคุณสุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โดยเริ่มต้นจาก กิจกรรมตักบาตรเช้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ถิตสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง นายเสกสรรเขียวไกร ศึกษานิเทศ นางมัทุรดาศรีเครือดง ผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนนาทองทุกคน ผู้นำชุมชนผู้ปกครองนักเรียนในชุมชน ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าพระภิกษุสงฆ์ณวัดม่วงกุญชรบ้านม่วงกุญชรหมู่หกตำบลโนศิลา อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์และร่วมรับประทานอาหารเช้าพบปะสนทนากับผู้นำชุมชนผู้ปกครองประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม ลำดับถัดมากิจกรรมเข้าโรงเรียน โดยเริ่มจากผู้อำนวยการสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ถิตสมบูรณ์ลั่นระฆังสัญญาณการร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติและสวดมนต์ไหว้พระ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมเข้าแถวร่วมประกอบกิจกรรมต่างๆหน้าเสาธงตามที่โรงเรียนกำหนด เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมในช่วงเช้าจึงทำการตรวจสุขภาพนักเรียน โดยศึกษานิเทศและผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนาทองตามรายชื่อเข้าเยี่ยมชั้นเรียน ดำเนินการสัมภาษณ์ประธานกลุ่มเครือข่ายโนนาทองผู้อำนวยการโรงเรียนตัวแทนครูตัวแทนนักเรียนเพื่อเข้าใจในบริบทสถานศึกษาเบื้องต้น ในกิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียนสังเกตชั้นเรียน โดยศึกษานิเทศผู้บริหารสถานศึกษาเข้าห้องเรียนเพื่อเยี่ยมชั้นเรียนทุกห้องตามประเด็นการนิเทศด้วยวิธีการสังเกตสอบถามหรือการสัมภาษณ์ ซึ่งแบ่งผู้เข้าเยี่ยมในแต่ละระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นอนุบาลสองและสามจำนวนสองท่าน คือนางมัทุรดาศรีเครือดงและนางชลพินหงชูตา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางพิชยภาจันจำภพและนางสาวกุลรัตน์ บุญใหญ่ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นายแสงจันทร์ม่วงจันทร์และนายวิทยาภูวงศ์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางรุ่งฤดีรักษาพล ในระดับประถมศึกษาปีที่สี่ นายพานุวัฒน์อัศวภูมิ ในระดับประถมศึกษาปีที่ห้า นายพลาดอนดาบพิมพ์ศรีและนายปิยพงศ์ ศรีสุพรรณ ในระดับประถมศึกษาปีที่หก นายสุรชิตชนาสิทธิ์ และ นางสาวสุกัญญาศรีมงคล สุดท้ายด้านบริบททั่วไปความสะอาดปลอดภัย นายคมเพชรคิสาลัง ลำดับถัดมากิจกรรมสะท้อนผลเยี่ยมชั้นเรียนสังเกตชั้นเรียน ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนและบุคลากรโรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคมพร้อมกันณห้องประชุมเพื่อสะท้อนผลการเยี่ยมชั้นเรียนตามประเด็น กิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียน ปลูกต้นไม้ และร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับบุคลากรในสถานศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม